สวัสดีครับพี่น้องมาแฟนหมอลำครับผม บรรยากาศยามแลงครับ เพชรโนนตุนครับโอ้
ใช่นี่แหละครับ
เพชรโนนตุนเอาบุญ
เฮ้เฮ้แกงผักหวาน
พ
เออพระเอกแซมมาแล้วพระเอกแซมเพชรนันตุนมาแล้วพี่น้อง
เพชรโนนตุนเอาบุญครับพี่น้องครับวันนี้ครับมาเด้อ
แก้วข่อยเฮียตีนั่น
ผมไปตะกิน กูไปเอง
นี่นี่นี่
มีหลายอย่าง
ต้มไก่ ต้มไก่อีแม่แล้วต้มตะบายสามมื้อนี่นะ
ยังพอพญาเพิ่นออกเพิ่นว่าเลยก่อน
ฮะ
พืชพันธุ์ธัญญาหาร
เปิดพันธุ์ธัญญาหาร
รับเร็ว
ไม่ได้สวัสดีครับสวัสดี
อุ้ยไม่ได้ไหนอยู่ไกลๆนึง
สบาย สบาย
เอา
หาหมอ
ผู้ใดหัด ผู้ใดหัด
ผู้ใดอันผู้ใดล็อกนี่
อีแม่เรายามมันความ
ล็อกดีค่ะ
ตรงไปเลยแม่
เดี๋ยวพาไป
ตรงไปเลยค่ะ
ไปเลย
แม่ว่าแม่กินข้าว
เสียบ
โอ้ อาบน้ำแล้วแม่หน้าตาสดใสก็เราเป็นดิ
ว้า ว้า แม่พญาใส่โหดว้า
หงายจอบลงกันได้ไหม
มีสด
เวลาลาลา
เอานั่นเอาตะ
โอ้ยพวกเขาก็มีสัญญา
มีตะพี่ส่วนตัวผมนะ
เหลือแต่เอาหมอกับเตาแก๊สมาเลยค่ะแล้วเอาแต่
เปื่อยบ่โอ้ยกูหยันบ่เปื่อยเด้
เออบ่เปื่อยกับว่าเป็นหยังดอกนี่ละมันจังบ่เปีย
ผู้ใดเห็นมานี่
ดึงดึง
ฮะ
ผู้ใดเห็นมา
เมียไอ้อาเมียไอ้ไหน
แม่ไอ้
โอ้ยดอกคุณนี่ยำขาด
เลยขอบคุณคุณแม่ไอแซมนะ
อยู่ใกล้บ้านนี่บ่นี่
คันแม่อยู่ไกลบ้าน
ยายหยังเกาะ
ฮะ
ยายหยังเกาะ
ยายจิต
ฮะ
ยายจิตย่าลำเพลิน
ยายจิก
ยายจิตยายจิต
ฮะ
ยายจิต
ฮะ
ยายจิต
ยายจิต
ยายสมจิต
ยายจิตยายไม่รู้เสีย
แม่
ยายสมจิตด้วยจ้ะ
เออ แม่บ่าวแซม ที่ฝากต้มไก่มาให้ทีมงานเพชรตุนตุนมาแล้วมา ระวังสิแม่
แม่ควรเป็นต้นนะ
ถ้าฝากไว้เพชรตุนตุน
มีบริษัทยังบ่ แบบผู้สนับสนุนนะ
อุ้ยมุสนับสนุนรักกันยาดมยามองตั้งหัวค่อยเสีย
โอ้ยโอ้ย
น้ำมันเขียวตาลิงถือมีดคอ
ปาดเข่าไหมพี่น้องก็หลายเถอะ
คนไม่ท้อแต่ลิงท้ออุ้ยแม่มันจะเสีย
เอ้ยสมปุ้ยคักดีแล้วว่ะ
ส่งอัน
พอแล้วซิมตะบายสาวหาโมงแรงคัก เบิดหลายขวดหน่อยอยู่ เอาต้มไก่ไหมเอาต้มไก่ไหมลูกไม่หลายไปย่ำได้แล้วนะ โอ้ต้มกับแม่ป่าไหม
ต้มนี่คือจิ้มโดนเลย
แล้วต้มกับแม่ป่าแล้ว
ไปจ้าบ่หาโมงแรงเนาะ
ก็เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าสั่ง แต่มือสอบผลน้ำกันขวดหน่อยหนึง ใส่จุไหลเลยปะนะไหลไปหาไก่มาต้มไปลูกจนหลักบ่ายสามกัก ต้มหน่อยบ่ายสามนั่นเว้นไปตื่นหนึ่ง
ชิมต้มไก่เลยชิม
โอ้ย
เบิดไปซ้อมขวดหน่อย
อย่างนี้ยายซองต้องเข้าแก๊งแล้วล่ะ ต้องเข้าแก๊งยายสมจิตนะ
เออ ว่ายวันขึ้นเพิ่นเป็กดิเพิ่นเป็กตลอดแม่ผม กับบอกแม่ป้า
เอาอีก
เออ
ปลากับเขาไรดีว่ามื้อนี้แม่
ต้มไก่ต้มไก่
ว่าแม่นมาแต่งงานบุญมา
พี่น้อง
ไปล่ะ ไปแหม
ตามสูตร อยู่บ้านฝนตกแห้ง
ผู้ไก่มานี่
นี่แจ้งบ่
มากินข้าวอยู่นี่จ้า อย่างนั้น อุ้ยกับเขามาอีกแล้วนี่ทอดปลาราดน้ำพริก
ก็เลยบอกว่า เอาตัวยังไงได้แม่เด้ออย่าไม่ดมเราบ่อิ่มมันดอกมันเราเป็นคอตุ่มเป็นต้นตุน เออกินหลายก็บ่กินมันขึ้นน่ะดอก
เขาก็บอกซ้ำนี่ล่ะให้เบิกหันกล่องมา พวกนี้ครับไปโดมไปเขาแรงบ่ได้กิน
บ่ได้กินนะวะ
บ่ได้กินเลย
เอากันยก
ได้นี่
กันยก
หลักอย่างเป็นทางการ
กับแม่กับยกความดีความสวยแม่เล่าเด้อกับฝากถึง FC ปิดวงปิดวงเด้อ ดูแลแม่ดูแม่เด้อ
ดอกเอามาเดี๋ยวนี้ล่ะ
ได้สิให้อันนั้นกับข้าวกับขวกับเขาอ่ะเพชรนนตุน ได้สิให้มาไล่เพชรนนตุนกับอ้อนมานี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะนี่ล่ะมันก็ห่วงกันอยู่นี่ล่ะ
บัญชีตั้งบัญชีบาวแซมหรือว่าตั้ง ยายแก้มทั้งน้องเบียร์ได้เด้อครับเด้อ
เขาเอิ้นกันจริง
สิฝากยังมาให้กินนะพี่
ฝากยังไม่กิน
พี่น้องเอามาให้กันจะถุงเดียวกับมาเพื่อดอกพี่น้องกันจะสองสามถุงเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าหมอใหญ่ดีแล้ว
อันนี้แกงผักหวาน
เออ
อันนี้เป็นเนื้อนะ
เราไปนอนแล้ววันนี้ขาโค้ง
วันนี้เป็นวันที่
ตันตัน
เย็นสบายมากเลยครับฝนตกโอ้พี่น้องเอ้ยห่อนเมื่อวานน่ะห่อนครับ
ไม่กี่ซ้อนเนี่ยหนูมาใส่มีเหี้ยเนี่ยโอ้ยมาได้ยกกระซ้อน
ฝนตกก่อนทำการแสดง
หนูมาเลย
แกงขี้เล็กแบงสอง
เนี่ย
ลูกเอามาให้แม่น้ำ
โอ้ยตันมึงยาวนั่นพ่อ
แม่แบ่งกันได้ลูกไหม
โอ้ยโอ้ย
เอาไว้
มาเป็นการน้องไปทิ้ง ขอน้องพี่
มานั่งลง
เอาเนี้ยบอกกันเอาเนี้ยบอกกันเป็นต้นตุนไม่หรอก เบิด
ปลาผู้ใด อย่ามาเบียไอ้นางน้ำ
หมอลำหมอลำเพชรโนนตุน
เอาเปิดงานให้จักหน่อยเนี่ยเอาไปได้หน่อย การทำงานแสดง
เอาหลังเมื่อเอาหลังเพชรน้ำตุน
เออ
หมอลำเพชรโนนตุนมีแต่ข้อมูลก็มวลพอดี หมอลำเพชรโนนตุน
มีของดีๆให้พี่น้อง
อัปปีหมอลำก็มีแต่พูดเท่าเท่า
เอาดีๆนะแต่วันนี้คนมาบ้างนะพี่
ภาษาแต่งจบแล้ว
เบิ่งบักกอกสั้น
ได้ยินบ่หมูเจ้า ได้ยินบ่หมอลำหาเรื่องต่อก่อนได้ยินบ่ลำหาเรื่องต่อก่อนทำนองภูเก็ต
มาแม่มาแม่ยังไปใส่
มาแล้วครับแม่ถามแม่พญา ถามแม่พญาอยู่ครับฉากแรกครับถามแม่พญาครับ
ลำหาเรื่องต่อก่อนทำนองภูเก็ต ธรรมดาได้เป็นโนนตุน
ถามแม่พญาอยู่ครับฉากแรกครับเนี่ย
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป เคยไหม เคยไหม แม่ถ่ายคลิปเคยไหม ไปนั่งอยู่พุ้นเด้อ
เคยไหม เออ นั่งอยู่หั่นล่ะ
แม่มาพี่ลา โอ้ย แม่ถึงอยู่ แม่ถึงอยู่
เออ เอาให้จักหน่อยนี่ เอาให้เคยคลิปให้จักหน่อยเนี่ย จะได้จังไง
เปิดงานเนาะ
เออ เปิดงานเนาะ เต๊ะ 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 เป๊ด ครับพี่น้อง ม่วนบ่
ต้องมีการเปิดงาน
นะ
เออ นี่ล่ะผู้เปิดงานบ่ได้กินข้าวคาใจจ้า เปิดงานอยู่เนี่ย
อ่ะ ลงศูนย์มาเนี่ย ลงศูนย์ บ่แม่นคนละศูนย์ ลงศูนย์แม่พญา ให้แม่พญาเปิดงานฉากแรกนะ
โอ้ย มาน่าเลิกได้
อ่ะ พี่น้อง โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย กูได้แล้ว กูได้คลิปแล้ว กูได้ซ้ำนี่ละ พอละ
ไม่ได้ของแรง
โอ้ย
เดียวในเซ็นทรัล ไปเอาไอโฟน 12 ไป
ผู้ใดบ่ได้เบิ่ง ผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปนี้คือพลาดเด้อพี่น้องเด้อ
ไอโฟนนี่ มินิ ตามหาบริษัท
มา มา
คุณป้าแพ้กับตานิดนึง
แซม พี่แซม พบกับพี่แซมเพชรโนนตุ่น
เพิ่นไปต้มตอนเฮาตื่นสิ หรือเพิ่นต้ม
เราต้มบางบ่าย 3 เราไหลตั้งแต่ขวดน้อยมื้อเช้านะวะ
<laughs>
เซว่าอะไร
6,900
แม่เขาดมอยู่ได้
บ่ อ๋อ คือว่าแชทมา เสน่ห์มากกับว่ามา
แม่เขาว่าแต่ข่อยว่าแต่เจ้าเป็นคนนั้น
แบตเปลี่ยนแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังใหม่อยู่
โอ้ย คนสารคาม แม่คนเลยหยัง
ผู้ใด
ได้ไอ้บ่เปีย
มันลืมมาจะเป็นคนสารคาม
อ่ะ พี่น้องครับ โอ้ มันคือบาทดวงดีแต่ว่าพอแล้วมันได้ไตเลยว่ะ อ่ะ พี่น้องครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แม่กันแล้วกันครับกินข้าวแลงเป็นน้ำตุนครับ
พี่น้อง ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวผมเอา